สวัสดีครับ พบกับ KNP THAILAND เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพาไปปฏิบัติธรรมกันนะครับ ปริวาสที่วัดหว้าเอน วัดหว้าเอน วัดหว้าเอนนะครับ ตั้งอยู่เลขที่ 51 หมู่ที่ 10 ตำบลพงมะเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม พื้นที่ตั้งวัดนะครับ เป็นที่ลุ่ม เป็นที่ทำนาในสมัยก่อน เป็นรอยต่อระหว่างตำบลพงมะเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม กับตำบลหนองกบ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด
ตั้งธรรมแล้ว
25 ไร่
ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง
ที่ธรณีสงฆ์ของวัดนะครับ มีทั้งหมด 9 ไร่ 2 งานนะครับ ความเป็นมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ นายซิ่มคนใหญ่ครับ ถวายให้วัดเนื่องจากพ่อแม่เสียหมด ชาวบ้านลือกันว่าเป็นพื้นที่แข็ง นายซิ่มสมัยนั้นก็เหลือตัวคนเดียว ก็เลยยกให้วัดตั้งแต่นั้นมา วัดมีอุโบสถเป็นครั้งแรก ในสมัย หลวงพ่อกงเป็นเจ้าวาดรูปแรกนะครับ กระทั่งปีพ.ศ. 2445 ได้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดที่ถูกต้อง และเป็นที่มาของวัดหว้าเอน หลวงพ่อตน รูปที่สองท่านได้ลาสิกขาบท ต่อมาหลวงพ่อบุญช่วยโสภิโต ท่านได้มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2117 ต่อมาอธิการทองปริสุทโธได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาด และในปีพ.ศ. 2536 ได้ทำการสร้างอุโบสถหลังใหม่ และได้ทำพิธีผูกพันธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตเมื่อวันที่ 20 ถึงวันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2547 ต่อมาพระอาจารย์ทองได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตร ที่พระครูโสภณสิริคุณอยู่ปัจจุบัน วัดหว้าเอนเป็นวัดที่เก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 โดยเริ่มแรกวัดหว้าเอนยังเป็นแค่สำนักสงฆ์เล็กๆเท่านั้น ที่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ต่อมามีการพัฒนาเป็นวัดในปีพ.ศ. 2445 ตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองสงฆ์รศ. 121 มีเนื้อที่ประมาณทั้งหมด 25 ไร่ มีชาวบ้านใจบุญที่อุทิศให้สร้างวัดและติดคลองท่าผาบางแก้ว หรือคลองว่าเอนนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเส้นเขต ระหว่างจังหวัดนครปฐมกับจังหวัดราชบุรี ประวัตินะครับ เดิมวัดว่าเอนเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์ที่ตั้งมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ในปีพ.ศ. 2445 แล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดที่ถูกต้อง และที่มาของวัดชื่อว่าเอนนั้นก็คือว่ามีต้นว่าใหญ่ครับ ขึ้นอยู่ริมคลองเอนไปเอนมาครับ ชาวบ้านจึงเรียกว่าวัดว่าเอนนั่นเองนะครับ โดยมีหลวงพ่อกงครับเป็นเจ้าวาด
คิริมานนทสูตร
รูปแรกและในสมัยหลวงพ่อกงนี้เอง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อันโบราณอาจารย์เจ้า
6 นะครับ
หากกำหนดไว้ว่า
ได้นำกองเสือป่าเข้าไปฝึกซ้อมบริเวณวัดและ
คิริมานนทสูตร อ้างเนื้อความว่า
พำนักอยู่ที่นั่นนะครับ ก่อนที่กองลูกเสือป่าจะย้ายไปค่ายหลวงจังหวัดราชบุรีนะครับ
ครั้นปฐมสังคายนา พระมหาสังฆาหกเถระเจ้าทั้งหลาย 500 องค์
โดยในระหว่างนั้นน่ะที่พักมีการฝึกซ้อมของกองลูกเสือป่า
ยอมโอกาสไว้ให้พระอานนท์องค์หนึ่ง
ที่เป็นหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาติไทยครับ
ได้เข้ามาสู่ที่ประชุมพร้อมแล้ว
ต่อมาหลวงพ่อตนนะครับเจ้าวาดองค์ที่ 2
คอยพระอานนท์องค์เดียว กำลังเจริญสมถวิปัสสนาอยู่
ก็ เป็นเจ้าวาดได้ช่วงเวลาหนึ่งครับมีความจำเป็น
ยังไม่ได้สำเร็จพระอรหันต์
บางประการทำให้ต้องลาสิกขานะครับ
ครั้นพระอานนท์เถระเจ้า
แล้วก็แต่งตั้งหลวงพ่อช่วยเป็นเจ้าอาวาสรูปต่อมาครับ
ได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว ก็เข้าจตุทยาน
ซึ่งชาวบ้านฮือฮาว่าในสมัยนั้น
เอาปฐวีกสิณเป็นอารมณ์
มี
ไปปรากฏบนอาสนะท่ามกลางสงฆ์
เหรียญรูป หลวงพ่อช่วยครับ มีความศักดิ์สิทธิ์
ให้พระสงฆ์สิ้นคีวามสงสัย
ม สาธุชนรับไปบูชา
ในอรหัตคุณ
และถูกลอบทำลายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ที่ถ้ำสัตบัญญคูหา ปฏิญาณตนอเสหภูมิด้วยประการฉะนี้แล้ว
ปีพ.ศ. 2517 นะครับ หลวงพ่อช่วยก็ได้มรณภาพลงนะครับ
พระมหาสังฆาหกเถระเจ้าทั้งหลาย
พระอาจารย์ทอง ได้เป็นเจ้าวาดรูปต่อมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
มีพระมหากัสสปะเป็นประธาน จึงได้อาราธนาเชื้อเชิญให้พระอานนท์
ซึ่งในช่วงที่พระอาจารย์ทองดูแลวัด
ขึ้นนั่งเหนือธรรมาสน์
พัฒนาให้เจริญพร้อมกับมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เปลี่ยนไปให้ดีขึ้น
แสดงพระสุตตันตปิฎก
พระอาจารย์ทองบวชที่วัดอัมพวันจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ยกคิริมานนทสูตรนี้ ขึ้นเป็นที่ตั้งลำดับไว้อย่างนี้
มีพระธิการ สาเป็นอุปัชฌาย์ต่อมาก็ย้ายมาจำพรรษาที่วัดว่าเอนเมื่อปีพ.ศ.
พระมหากัสสปะเถระเจ้า จึงถามพระอานนท์ว่า
2510 นะครับ โดย
อานนทะ
สร้างศาลาประเรียนอุโบสถศาลาคูเม
ดูกร อานนท์ พระสูตรอันชื่อว่า
รุนะครับ
คิริมานนทสูตรนั้น
โรงครัวและโบสถ์ใหม่
พระพุทธเจ้าแสดงแก่บุคคลผู้ใด
แทนโบสถ์เก่าที่ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ
และตรัสเทศนาณที่ไหน ปรารภอะไรให้เป็นเหตุ
ต่อมาเมื่อปีพ.ศ.
จึงตรัสเทศนา
2539 นะครับ พระอาจารย์ทองได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทนะครับ
มีวิถฐานพิสดารอย่างไร ขอให้พระอานนท์เจ้าจงแสดงต่อไปในกาลบัดนี้
ซึ่งถือเป็นเกียรติและ พระครูโสภณสิริคุณก็ยังพัฒนาวัดให้ดีขึ้น
อะถะโข
โดยมีการจัด
อายสมา อานันโท
ปฏิบัติธรรมเข้าอยู่ปริวาสกรรม
ลำดับนั้น พระอานนท์เถระเจ้าผู้นั่งอยู่บนธรรมาสน์
เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติธรรม อันจะนำมาซึ่งความสงบร่มเย็นทางจิตใจ
ได้โอกาสแผ่กสิณแล้ว จึงวิสัชนาพระสูตรนี้
ซึ่งจัด เป็นประจำทุกปีนะครับช่วง 9 ค่ำเดือน
มีคำปฏิญาในเบื้องต้นว่า
12 และช่วงที่ปฏิบัติธรรมนั้นนะครับ
เอวัมเมสุตัง
ก็จะ
อันนี้
มีสาธุชนทั้งหลายได้มาฝึก
ข้าพเจ้า
เรากำลังจะไป
ปฏิบัติธรรม
ผู้ชื่อว่า
ที่พักนะครับ
ฝึกจิตใจให้เข้มแข็งเป็นเวลา 9 วัน
อานนท์ หากได้สดับมาจากพระอกแก้ว
ครับ จึงเป็นการช่วยกล่อมเกลาและเป็นที่พักทาง
กล่าวคือ พระโอษฐ์ แห่งพระพุทธเจ้า
ใจให้กับ
อันนี้
ดำเนินความว่า
สาธุชน
เตียงก็
เอกัง
มาช้านานนะครับ
อยู่ นี้
ส่วน
สมัยกาลคาบหนึ่ง
ทางด้าน ในช่วงเข้าพรรษาก็มีการสอนอบรมธรรมะแก่สามเณรและพระภิกษุสงฆ์
พระผู้มีพระภาคสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จสำราญพระอิริยาบถ
ที่เรียกว่าสอนปริยธรรมนะครับ
อยู่ณพระเชตวันวิหาร
พระครูโสภณสิริคุณยังส่งเสริมทางด้านการศึกษา
อันเป็นอารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐีสร้างถวาย
ของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดพระเอน
ใกล้กรุงสาวัตถี
โดยมีการแจกทุนการศึกษาแก่นักเรียนผู้ยากจน
ในการนั้น พระผู้เป็นเจ้าชื่อว่า
ด้อยโอกาสทางการศึกษาทุกปีนะครับ
คิริมานนทเถระ
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่
ผู้มีอายุอาภาสิโก
สร้างประโยชน์แก่ชุมชนในท้องที่
เกิดอาพาธหนักเหลือกำลังที่จะอดได้
นับว่าเป็นพระนักพัฒนานะครับโดยแท้จริง
พระผู้เป็นเจ้า
วัดพระเอนนะครับยังเป็นวัดที่มีความสะดวกในการจัดงานต่างๆและวัดพระเอนก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ท่านสาธุชนให้ยืมใช้
จึงให้เชิญข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าอานนท์ เข้าไปยังสำนักแห่งตนแล้ว ทูลกล่าวว่า อานนทะ ดูการอาพาธอันร้ายแรงแห่งข้าพเจ้า
ต่อมานะครับ หลวงพ่อทอง
ไปกราบทูล
มีรองเจ้าวาดคือพระปลัดปิชา
ให้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ
ปริชาโนนะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดโดยมีการ
เพื่อทรงมหากรุณา
ของเราที่
พัฒนาวัด
สงเคราะห์
อยู่
ให้ทุกขเวทนา
ปัจจุบันได้สร้างศาลา
ตรงที่ไม่มี
เจ็บปวด
คู่เมรุ
ไฟครับ
ซึ่งเบียดเบียนอยู่ในร่างกายแห่งข้าพเจ้าผู้ชื่อว่า
ปีพ.ศ. 2555 สร้างห้องน้ำเพิ่มอีก
คิริมานนท์นี้
28 ห้อง ปีพ.ศ.
ระงับอันตรธานหายเถิด
2557 ร่วมกันสร้างวิหารหลวงพ่อ
ไปฉายหน่อย
ข้าพเจ้าผู้ชื่อว่า
ช่วย ตั้งแต่เดือนเมษาปีพ.ศ.
อานนท์ รับเถรวาทีแล้ว
2555 จนถึงเดือน เมษา
ก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า
ปีพ.ศ 2558 ได้สร้างเสร็จนะครับ
กราบทูลอาการแห่งอาพาธและทุกขเวทนา
และมีการทำบุญฉลองวิหารหลวงพ่อบุญช่วยในปีพ.ศ 2559 พระปลัดปิชา
ตามคำสั่งของพระคิริมานนท์ให้ทรงทราบทุกประการ อะถะโข
ได้ให้ช่างมาสร้างศาลาหน้าโรงครัวและสร้างรั้วกำแพงวัดตั้งแต่เดือน
ในกาลครั้งนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
พฤศจิกาพ.ศ
เมื่อได้ทรงทราบอาการแห่งพระผู้เป็นเจ้าคิริมานนท์แล้ว
2560 นะครับ ในปีพ.ศ 2562 ครับหลวงพ่อทองและพระปลัดปิชาได้ปรึกษากันกับกรรมการวัด เพื่อบูรณะปล่องเมรุที่ชำรุดเพื่อ
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ
ปัจจุบันทางวัดได้จัดงานทำบุญอุทิศแก่บุรพาจารย์ปิดทองหลวงพ่อบุญช่วย
ข้างในแล้วก็
วันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายนของทุกๆปีนะครับ ได้จัดมาแล้วหลายสิบปี ซึ่งจะตรงกับเทศกาลสงกรานต์ของชาวไทยนะครับ ลำดับเจ้าวาด ที่วัดพระเอนนะครับ มีหลวงพ่อกงไม่ทราบปีพศนะครับ 2 หลวงพ่อตนไม่ทราบพศเช่นกันครับแต่ลาสิกขา จากการบวชนะครับ 3 หลวงพ่อบุญช่วยโสวิโต ไม่ทราบพศ มรณภาพปีพศ 2517 นะครับ 4 พระครูโสพลสิริคุณหรือหลวงพ่อทอง หรือหลวงพ่อทองฉายาปริสุโลอุสมบทที่วัดอัมพวัน อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์พศ 2510 นะครับได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดพระเอนวิทยาฐานทางโลกป.4 ทางธรรม นักธรรมชั้นโทรับตำแหน่งเจ้าวาดพศ 2536 เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท สำหรับประวัติวัดหว้าเอนก็มี ประวัติความเป็นมาที่ช้านาน ยุคสมัยก่อนโบราณ ก็ เป็นวัดที่ สงบร่มเย็น การเดินทางก็เดินทางทางรถไฟก็ได้ ทางรถส่วนตัวก็ดี เดินทางสะดวกครับ
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตา สะตโย ชนะสตสหัสสานิพุทธชาละ ปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ
สำหรับงานปริวาสกรรมนะครับ วัดหว้าเอนก็จัดขึ้นทุกปีนะครับ คนที่สนใจมาปฏิบัติธรรมก็
อิมัสมิง มงคล
เตรียมตัวเตรียมใจ
จักรวาลทั้งแปดทิศ
มาปฏิบัติได้นะครับ
ประสิทธิ
เป็นสถานที่
จงมาเป็น กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น
ปฏิบัติที่เงียบสงบ แล้วก็เข้าถึง ธรรมะ
มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบ
แก่นแท้ของธรรมะโดยแท้จริงครับ
อนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตา สะตโย ชนะสตสหัสสานิธัมมชาละ ปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจง
บางครั้งเราใช้ชีวิต กับสิ่งแวดล้อมภายนอก กับ
มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา
สิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับ บางครั้งเราละเลย หรือบางครั้งเรา ลืมไปว่า
ราชเส
เรา ควรที่จะทำอะไร ไม่ควรที่จะทำอะไร พอมาตั้งศูนย์ชีวิต โดยใช้ธรรมะครับ
โย
ก็
ชนะสัต
ทำให้ชีวิต
สหัส
ดีขึ้น แล้วก็ทำให้จิตใจเรา สงบ ขึ้น
รัก
ทำให้
ตุ สุรัก
เราใช้ชีวิต
ตุ
อย่างไม่ประมาทนะครับ
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปด
ติทันตาทันติเตยามุนิวโรจนังสาทโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมปทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะ
อย่างหาประมาณไม่ได้ ชีวิตคละเคล้าไปด้วยความสมหวัง และผิดหวัง ความสุขความทุกข์ รอยยิ้มและคราบน้ำตา ความชื่นสุข
ก็ขอเชิญชวน
ความเจ็บช้ำ
ผู้ที่
สิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิต
เป็นนักปฏิบัติ
เป็นชีวิตที่สมบูรณ์
ทั้งหลายนะครับทุกคนนะครับ
ทุกครั้งที่เราผิดหวัง
ผู้ที่สนใจทุกๆปี
เราจะเข้าใจชีวิตและโลกดีขึ้น
ก็ มาปฏิบัติกันได้นะครับ
ความผิดหวังที่รุนแรง แม้จะทำให้เราชอกช้ำ
สำหรับการ ปริวาสกรรม
แต่ก็มีส่วนช่วย
ที่วัดพระเอนนะครับก็จะ
ให้เราเข้าใจชีวิต เข้าใจความรู้สึกอันลึกล้ำของผู้อื่น
มีขึ้นทุกๆปีนะครับ ในช่วงแรม 9 ค่ำเดือน 12 ก็
มิฉะนั้นแล้ว บางที เราอาจจะถูกหลอกอยู่ร่ำไป
เป็นสถานที่ที่ปฏิบัติ
ความผิดหวัง
ที่ดี
หากเราไม่ยอมคุกเข่าให้แก่มันมากเกินไป
ที่หนึ่งนะครับ วัดว่าเอนจังหวัดนครปฐม
บางทีและมักจะเป็นเช่นนั้นเสมอ
สวัสดีครับ
คือช่วยเสริมสร้างให้เรามีหัวใจ
สำหรับ KNP THAILAND
อันแข็งแกร่ง ที่จะต่อสู้กับอุปสรรค
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนะครับ
และความผิดหวัง ที่จะมีมาอีกข้างหน้า
ก็ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อ
เหล็กที่ผ่านไฟแล้วเป็นเหล็กกล้า
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป
แข็งกว่า และคมกว่าเหล็กธรรมดา
เป็นคลิปที่จะเก็บไว้ให้ลูกหลานดู
น้ำที่ผ่านน้ำแข็งแล้วจะเป็นน้ำเย็น
ในอนาคตนะครับ
ชีวิตที่ผ่านอุปสรรค
ก็ไม่ได้หวังอะไรมาก
และความผิดหวังมามาก
ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขสมหวัง
ทำให้เจ้าของชีวิต กล้าเผชิญหน้ากับความผิดหวัง
สุขภาพแข็งแรง มี
และเป็นความกล้า
สติปัญญาที่ดี
ที่สงบเยือกเย็น
เข้าถึงธรรมะ
มองในแง่ของปรัชญาที่ละเอียดอ่อน ชีวิต
ก็ขอขอบคุณครับ
คล้ายความฝัน
สวัสดีครับ
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตา สะ ตโย ชนะสตสหัสสานิพุทธชาละ ปริเคเต รักขันตุสุรักขันตุ